สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ພົບພໍ້กันในมื้อวันพุธเนาะ มื้อวันพุธ ของการใส่บาตร ใส่บาตรทำบุญให้เฒ่าแม่มื้อที 2 พี่น้อง ตอนนี้เขากำลังเตรียมของใส่บาตรเนาะ สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
น้องมินนี่เพิ่นกำลังแกะโลดลูก แกะ แกะ เตรียมแนวของเนาะ สิมีขนม นม แล้วก็พวกดีโด้ พวกอันนี้แหละพี่น้อง สลับกันไป เอานะ เก่ง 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 <laughs> เห็นแล้วแกล้งถิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้ แกะมา โอ้ เก่ง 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 พู้นน่ะ อีเผือกก็อยากซ่อย เพราะอีเผือก
มันคงอยาก มีแผนการว่ามันอยาก
เออ มันมีแผนการว่ามันอยาก มันกินบ่ลูก เออ อีเผือกนี่มีแผนการพี่น้องเอ้ย แผนการว่าอยากว่าซั่น อันนั้นก็เอาออก เอาออกโลด ยางน่ะ แล้วก็เอายางออกโลด เออ กะอย่ามัน เอาออกอีกตัวหนึ่งนะ เออ เออ ปะลงบัดนี้เอาใส่ เออ มีจักอัน มีจักอัน นับเบิ่งดู มีจักอัน เอ้า คือบ่นับ มีหกอันข่อยว่า เออ ออกเลย นี่แหละพี่น้อง ขนมเฮาก็ได้ หลายอย่างหลายแนว พอ พอ มันสิดีดมือ เออ นับเบิ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกอัน แกะได้อยู่บ่ <laughs> แต่แววๆ แกะบ่ได้ เอาตัวใด
เอานม
มาแกะ นี่นมนี่ อีหลอยก็มาแกะพี้แล้ว มันดึงบ่ไปดอก แกะพี้โลด ลุกมาดีๆ เออ
กินเลย
เออ เอาแกะก่อน กินก็กิน แกะซะก่อน เอื้อยทินมาซ่อยน้องแกะนมดู เอื้อยทินผู้เป็นแม่ค้า นั่งลงซ่อยน้องแกะดู เร็ว เออ เออ นี่สองเอื้อยน้องวันนี้ซ่อยกัน สบายดีป้าลุงเอื้อยทิน
พี่ปล่อย
เออแกะพี้เด้อ แกะมาใส่พี้เด้อ รสหยัง รสหยัง เบิ่งดูมันรสหยังอันนี้
สีดำ เป็นตาแซ่บ
แซ่บกินโลด
มันออก
ดึงออก ดึงออก เอา ซ่อยกันเร็วๆ เป็นตาแซ่บก็กิน รสสีดำบ่ลูกหล่า สีดำแสดงว่าช็อกโกแลต
เผือกกินบ่
โอ้ย กินหมดนั่นเลยเผือก เออ โอ้ย เก่ง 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 โอ้ สิเลียฮอดปาก แกะออกอีกลูก เอาไปแนวนี้มันบ่ได้เด้ แกะออกให้มันเป็นอันหนึ่ง อันหนึ่ง อันหนึ่งเด้อ เป็นแพ็คเอาใส่บ่ได้แล้ว มันหลายเกิน เฮาสิใส่หมด แต่ว่ามันสิบ่คู่กัน เออ แกะออก ให้มันเป็นกล่องเป็นกล่อง เออ กัดโลด เออ คันอยากเลยกินโลดเด้อ
นี่เลยผู้ช่วย
เออ ผู้ช่วย ผู้ช่วยว่าเป็นตาแซ่บอีหลีนมนี่
พี่นมใส่ตัวนี้ลูก
ใส่คนละอันบ่
เพราะมันสิเต็งขนม
เออ ก็เอาตัวนี้ไป เอาขนมมา อ้าว นี่ อ้าว เป็นตาแซ่บก็กินได้ว่ะ
เนี่ยมันสิไหน เอาได้แค่นี้
มีนม มีดีโด้พี่น้อง โอ้ย หยัง เท่านี้บ่ พอเท่านี้
เจียงไฮ้บ่มี
เอามาอยู่เลย
นี่บ่
เจียงไฮ้นะ
เอา บักซอดเลย เอาไป
เอาละ เอาทุกอย่างมาเลยเด้อ
นี่ว่าลงนี่
เทโลด จั่ว เอาหมดแก๊สนี่นมนะ
เออ เอาหมดแก๊สนม นี่ลูกเอาหมดแก๊ส
<laughs> ของหนักขนาดเลย ดีโด้ก็หมดแก๊สว่าซั่น อันนั้นบ่ได้เอาบ่ซะ น้ำอาวาอีวีนะ เออ แล้วแต่ บ่ฮู้เนาะ ถามมึงซื่อๆ เออ เอาโลด เอาโลด อยากเอาโลด
เ
ตรียมของใส่บาตรมื้อนี้ เทจากเลย เออ
โอ้ บ่หนาวบ่ ใส่เสื้อแขนยาวนะ ฮะ แม่เอื้อยเราใส่เสื้อแขนยาว
อยากเลยกินโลดกระถิน
ทีเดียวเลยเสียงไห้
กินโลด เสียหมดเลยบ่เซี่ยงไฮ้นี่ เสียหมดเลยบ่นี่ เออ
มีแต่นี่ก็มีขนมกัน
เอาละ ไป
ปาโตนมก็สิเต็มกะละมังเลย <laughs> มันเป็นจักกล่องอันนี้แก๊สหนึ่งนี่ มีอยู่หก
หนึ่งแล้วหกแป๊บ
แม่น60กล่องผู้บ่จัก
อืม60
เนาะลุง60กล่อง <laughs> โต
หมดแล้ว เบิดแล้ว
อันนี้เชียงไฮ้เชียงไฮ้นี่ประมาณ100ฮอดอยู่บ่จ๊ะ
อีมอนออกไปนะเมียจัน
แก๊สเด้อ
จ้ะ
ใหญ่บอดจ้า
ออกไปเร็วเมียจัน
ไป
<laughs>
ไปเลย ครับ
หมดเรียบร้อย
โลกก็ใช้น้ำเดียวก็
เออ
เครื่องกระซ้ำพู โอ้ย ข้างนอกก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องสินั่งเล่นกันซื่อๆเพราะว่าหมดเวียกแล้วบ่
เบิดเวียก
หมดเวียกแล้วพี่น้องนะ บ่มีแนวเฮ็ด
แกงปลา
เตรียมแล้วแล้ว
ใช่บ่
แม่นเตรียมเรียบร้อยของใส่บาตรไปหาล้างหน้าล้างตาโลด6 โมงเลย
ตื่นตี 4ยังบ่ทันล้างหน้าพี่น้อง
จัก เออ แม่นไปหาล้างโลดจักหน่อยก็ ยาคูยาซ่าเพิ่นก็สิมา
พี่น้องที่ใช้บาทน้องกันคือบ่หลายปานใดเนาะคือว่า
บ่หลายปานใด ว่าหลายว่า
สิมีแต่ คนแถวเรือนนี่แหล้วเนาะลุง
เออนะ
ใส่บาตร
ทางอื่นคือสิบ่ได้มา ว่านนี้ว่ามี พี่น้องมาเทิงมานำอยู่
นี่มาเบิ่งหม้อตัวนี้พี่น้อง ต้มหยังกินหน่อยอันนี้ ปลาเคิง
แกงปลากด
โอ้มาตอนนั้นปลาเคิงบัดนี้ปลากดพี่น้องปลา
แกงปลากด
ตอนไรชายคืออยู่ตัวนี้ เห็นแต่ตอน
หลายโลยจักโลบ่
จักโลอีกหน่อย แต่ว่าปลานะคันเป็นโตนะเป็นร้อยเห็นว่านนี่นะ เป็นร้อยกว่าโตพี่น้อง ปลากด แกงใส่ไผ่ใบแมงลัก อาหารต้อนรับแขก มื้อนี้ก็สิมีลาบซอยปลานิล แล้วก็แกงปลากด เมนูปลามื้อนี้
ไผสิเฮ็ดอันลาบซอยน่ะมาเฮ็ดน่ะแม่
คือบ่เฮ็ดเนาะจักหน่อยก็เจ้าก็มา สิย่ออันนี้อยู่
บ่
จับหั่นอยู่
ใส่กังหันพร้อมเด้
เออ
เออ
แล้ว
แม่น้องมินี่ผู้แหละ
เฮ็ดคือแต่บ่
เอาลองเฮ็ดไว้จะละกะวนนั่น
ไปแม่เฮ้ยมาจัดอัน
มันต้องเตรียมผ้าเข้า
ของฉบาพี่นะ
เออ
เตรียมผ้าเข้ากังหันไว้ได้นี่แหละ
พาข้าวก็ เตรียมแล้วของว่ามัน6 โมงแล้วได้นี่
บ่ได้มีอีหยังนะมีแต่แกงฝา
<laughs> ต้องเตรียมพาข้าวแหล้ว
ครูบาอาจารย์ไปแล้วบ่หรือยัง
เพราะว่ามัน 6 โมงแล้วพี่น้อง คันบ่เตรียมนี่บ่ทันแล้ว จักหน่อยก็เพิ่นก็สิมา
ไปก็บ่อยากเข้ามาก็เป็นหยัง นั่งอยู่หั่น อยู่ในวัด
ไม่ โอ้ แต่วัยรุ่นไปเอา บ่ได้มีข้าว
นั่น นั่น
ว่านนี่ก็มี
วัยรุ่นเฮาเฮ็ดหยังกันเนาะ วัยรุ่นเฮ็ดหยังกันวัยรุ่น
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
นั่งเล่น บ่มีเวียกเนาะ
แม่น ยังบ่มีเวียก
ตอนนี้ยังบ่มีพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้วานนี้เนาะ เรื่องของเรื่องวานนี้ โอ้ย เพื่อสิแล้ว แต่มื้อนี้บ่มีพี่น้อง แต่จักหน่อยจั่งสิมี หลังจากใส่บาตรก็น่าสิมี คันสิมีแขก แต่ว่าสงสัยสิยะอึดเนาะ เพราะว่ามันก็หลายมื้อแล้ว น่าสิมื้ออื่นนะ มื้ออื่นนะ มื้อเอาลงป่านะหนักสุด
แม่น
เวียกสิหลายอีหลี สิพากันตื่นมาเฮ็ดกินแต่เที่ยงคืน คันไผอยากนอนน่ะนอนแต่ 6 โมงโลด เพราะว่าเที่ยงคืนก็สิได้ลุก ไอ้มอสเตรียมโตโลดมื้ออื่นน่ะ
บ่นอนเลยนะเนาะ
ลุงตื่นก่อนก็ปลุกหลานได้ลุง
หาหนูครับ
จักไผสิตื่นก่อนแล้วเฮ้ยเอ้ย
หากินตับหวาน
มื้ออื่นนะบ่
หากินตับหวานบ่ลุงเอ้ย
จัดไปโลด
คาโค้งเลย
จัดไปโลด คันกล้ากิน เฮาน่ะบ่กล้ากิน ไผกล้าก็จัดไป มื้ออื่นเนาะ
บ่ได้กินแต่เฮิง
ยังเอ้ย
เรียกว่าน้ำหวานคาโค้ง
จัดไปเลย
บ่เอา เอาจริงครับ
เอ้า โอ้ย บ่ได้ บ่ไหว ทางนี้ก็สิเป็นแต่งพาข้าวพี่น้อง โอ้ มีข้าวเหมานำมื้อนี้ มีข้าวเน่า มีข้าวเหมา แล้วก็มีผัก เดี๋ยวถ้าเบิ่งอาหารอย่างอื่นเนาะ สิมีหยังแหน่ เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยเบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะ อย่างอื่นนะค่อยเบิ่งก็ได้ ขึ้นไปทางเทิงก่อน ข้างในพี่น้องตกแต่ง
นี่ซ้ำไม่ได้ก็บาทมาบาท มื้อนี้ก็ตาม
อันนี้เขาเอิ้นหยังแม่เฒ่าอันเนี้ย เอิ้นหยังป้านี่
บ้าง
บั้ง
บ้างเงินใส่
บาง
บ้างเงิน
บ้าง
บ้างเงินพี่น้อง บ้างเงิน
บ้างเงินใส่พาข้าว
บ้างเงินใส่พาข้าวเนาะ ก็สิมีดอกไม้แล้วก็เทียน ห่อด้วยใบตองกล้วย แล้วก็เงินอยู่ทางใน แล้วแต่อยากใส่เนาะเงินนี่เนาะ แม่นอยู่แม่เฒ่า
ใส่ขึ้น มื้อนี้ 4,000
เออ
วานนี้ 3,000
เออ มื้อแรกมา คันสมมุติมื้อแรกใส่ 5,000 มื้อต่อไปต้องหกเจ็ดเนาะ
มื้ออื่นน่ะ 5,000
แต่อันมื้อนี้สี่ มื้ออื่นห้าพี่น้อง ใส่ขึ้นเรื่อยๆ อิหยังก็ขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
จบในห้า
โดย เออ ชุดใน 5,000
เอาขึ้นลงห่มลงเย็น
โอ้ มื้อนี้บ่ได้มีน้ำอัดลม เปลี่ยน ล่มแล้วทางนี้ ติงสาดเลยล่มเลย อันนี้ไว้ถ้าถวายจับหันพี่น้อง
เมื่อวานน่ะ สองมื้อแล้ว เขาใส่ซองอยู่ 200
พี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องน้องสาวหล่า พ้อกันคลิปหน้า สบายดี